สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง เก้าแปดแปด Lily Queen ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้า Lily Bouquet ยี่สิบเอ็ด นะคะ Eon นะคะ แล้วก็ Clear แล้วก็ Arm Lift กันนะคะ เรามาดูจุดเด่นของชุด Lily Bouquet ยี่สิบเอ็ด กันเลยดีกว่านะคะ จุดเด่นของชุด Lily Bouquet ยี่สิบเอ็ด ก็คือเส้นใยนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่ง เส้นใยเป็นอะไรคะ เป็นเส้นใยไลค่านะคะ เส้นใยไลค่าดียังไง เส้นใยไลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้นะคะ ห้าถึงเจ็ด เท่านะคะ ยืดหยุ่นได้ ห้าถึงเจ็ด เท่าดียังไง ดีตรงที่เวลาที่เราสวมใส่นะคะ ลักษณะของมันยืดหยุ่นได้ ห้าถึงเจ็ด เท่าก็จะไม่อึดอัดนะคะ และมีอะไรอีกคะ มี silk นะคะ กับ superior silk superior คืออะไรคะ คือพันรอบเส้นใยของตัวไลก้านะคะ ช่วยเรื่องอะไรคะ ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนั่นเองนะคะ อย่างอ่อนโยนนะคะ เซลล์ผิวที่เราตายไปแล้วเนี่ย ตัว silk superior ขณะที่เราหายใจเข้า หายใจออก นวดบีบคลาย นวดบีบคลาย สังเกตว่าใครที่ใส่ชุด Lily Bouquet Eon หรือ Clear หรือ Arm Lift ของเราผิวจะขาวใสขึ้นตรงบริเวณที่โดนชุดนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นใยไลก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถยืดหยุ่นได้ ห้าถึงเจ็ด เท่า และสามารถช่วยให้ผิวเราขาวใสด้วยตัวไลก้าและ silk superior การออกแบบของเรานะคะ ข้อที่สอง ออกแบบเป็นสามชิ้น สามมิติ สามชิ้นสามมิติดียังไง สามชิ้นสามมิติก็คือแยกชิ้นอิสระ มีบราหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีตัว long garden หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มี support suit ที่เหมือนชุดว่ายน้ำตัวนี้อีกหนึ่งตัว ดียังไงคะ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะคะ มันก็จะเป็น bodysuit ที่เป็นคล้ายๆเป็นบราในตัว แล้วก็เป็นกางเกงในในตัวแบบนี้ เวลาใส่แล้วก็จะกดจิกใส่แล้วก็จะดึงรั้ง แต่ของบริษัทสมิธควีนของเรานะคะ Lily Bouquet ของเรา ออกแบบเป็นสามชิ้นสามมิติ แยกชิ้นอิสระก็คือตัว support suit ตรงนี้นะคะ ออกแบบมา แล้วก็ให้ใส่บราต่างหากนะคะ แล้วก็กางเกงต่างหาก เพื่อที่จะทำให้สามารถหนึ่งสะดวกสบายเวลาใส่มันไม่ดึงรั้งและขยับตัวแล้วมันไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีผลงานวิจัยนะคะ ผลงานวิจัยตัวนี้นะคะ ของเราชุดออกแบบโดยแพทย์สรีระสามสาขา สาขาอะไรบ้างคะ สาขาโครงสร้างมนุษย์ โครงสร้างมนุษย์นี่คือท่านออกแบบมาให้เหมาะกับโครงสร้างของร่างกาย ก็คือช่วยทั้งดึงดามดัดจัดกระดูกของเรานี่เองนะคะ และมีแพทย์สรีรวิทยานะคะ แพทย์สรีรวิทยาก็ออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของมนุษย์ มนุษย์ผู้หญิงมนุษย์ผู้ชายต้องมีสรีระแบบไหนเขาออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระของร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นมันจะช่วยทำให้ปรับโครงสร้างแล้วก็สรีระของเราให้เป็นหุ่นนาฬิกาที่สวยงามนะคะ ออกแบบโดยแพทย์กายภาพบำบัด แพทย์กายภาพบำบัดออกแบบมาทำให้ชุดสามารถนวดบีบคลาย นวดบีบคลาย ขณะแรงลมหายใจของเรานั่นเอง แรงลมหายใจของเราเป็นยังไง เวลาเราหายใจเข้ามันจะบีบ หายใจออกมันจะคลาย หายใจเข้าก็จะบีบอีก หายใจออกก็จะคลาย นวดบีบคลายทุกครั้งที่เราหายใจ เพราะฉะนั้นชุดนี้ออกแบบโดยแพทย์สรีระสามสาขา ก็คือสาขาโครงสร้างวิทยา สรีรวิทยากายภาพบำบัด มั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่ใช่แบบเป็นงานตาสีตาสา เพราะฉะนั้นเราออกแบบมาโดยแพทย์สรีระสามสาขาเนาะ เทคโนโลยีคืออะไรคะ ไมก้าค่ะ ไมก้าคืออะไรคะ ไมก้าคือประจุลบค่ะ เขาทำให้ไมก้าเป็นน้ำนะคะ แล้วก็อัดฉีดเข้าไปในเส้นใยนะคะ ทำให้ไมก้าแตกตัวเป็นน้ำแล้วอัดฉีดเข้าไปในเส้นใยพวกนี้ ทำให้ชุดนี้มีประจุลบ ประจุลบช่วยอะไรคะ ช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น ร่างกายก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เซลล์ทุกอย่างก็ได้รับเลือดและออกซิเจนดีขึ้น เพราะฉะนั้นระบบไมก้าเนี่ยเป็นระบบที่ทันสมัยมากนะคะ ก็มาดูหุ่นของนางแบบของเรานะคะ บางคนจะใหญ่ข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ บางคนก็จะเล็กข้างล่าง บางคนเล็กข้างบนแต่ใหญ่ข้างล่าง บางคนกลมๆเป็นไงคะ อ้วนๆกลมๆ บางคนเป็นแบบตรงๆเนาะ ชุดนี้นี่แปลกนะคะ เห็นไหมคะ คนเป็นสามเหลี่ยมบนสามเหลี่ยมล่างกลมๆหรือสี่เหลี่ยม เขาก็จะปรับสรีระเห็นไหมคะ ปรับสรีระให้เป็นนาฬิกาสายทุกแบบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชุดตรงนี้นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งคนตัวใหญ่อยากมีสุขภาพดีขึ้นสรีระดีขึ้นก็ได้ หรือคนบางคนตัวผอมอยู่แล้ว แต่ว่าเออไม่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 มีทรงไม่มี curve สะโพกอกเอวอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นทรงก็สามารถใส่ได้กลมๆก็กลิ้งมาใส่ได้ใหญ่ข้างบน เล็กข้างล่าง เล็กข้างล่างใหญ่ข้างบนก็ใส่ได้มันสามารถปรับสรีระได้หมดเลย เรามาดูผู้หญิงที่อายุเยอะนะคะ พอเริ่มอายุเยอะเป็นไงคะหน้าอกเริ่มคล้อยใช่ไหมคะพุงเริ่มห้อยใช่ไหมคะหลังก็เริ่มแอนด้วยด้วยที่ว่าเอ่อพอน้ำหนักตัวเยอะนะคะ กระดูกก็แอนแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะ <laughs> นี่เห็นไหมคะ เนาะใช่ไหมคะ หน้าอกคล้อย ตรงนี้มีอะไรเยอะคะ ทำไมมันถึงคล้อยทำไมมันถึง นี่มีน้ำมีแก๊สนะคะ กินเข้าไปเยอะๆไปอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นน้ำเป็นแก๊สนะคะ พอเป็นน้ำเป็นแก๊สแล้วยังไงคะ ค่ะ เป็นอาจจะทำให้พอหน้าท้องย้วยเนี่ย มันจะไปดึงกระดูกข้างหลัง กระดูกข้างหลังก็จะรู้สึกเป็นยังไงคะ เป็นปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นเพราะโครงสร้างของร่างกายเรา ผิดสรีระมันแอนแต่พอเราใส่กางเกง Long Garden เข้าไปค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราดูเนาะใส่ Long Garden เข้าไปค่ะกางเกง Long Garden นะคะมันจะอุ้มพุงค่ะพยุงมดลูกเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะออกแบบมาเป็น โกยเห็นไหมคะก้นก็เป็นก้นพุงก็เป็นพุงอุ้มพุงขึ้นพยุงมดลูกขึ้นใส่ support ลงไปอีกตัวนึงค่ะเป็นไงคะหน้าอกตั้งเลยเห็นไหมคะ นี่หลังก็ตรง นะคะ พอเราใส่กางเกง Long Garden กับ support เข้าไปค่ะสรีระเปลี่ยนละ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าชุดมันนวดนะคะแล้วก็ดึงดามดัดจัดกระดูกเพราะฉะนั้นหลังก็ตรงขึ้นอาการปวดหลังปวดเอวก็ดีขึ้นนะคะแล้วคนที่มีปัญหาเรื่อง อะไรคะเห็นไหมคะ นะคะ โอเคนะคะเราก็ใส่บาร์เข้าไปอาการปวดหลังก็หายนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะตัวแรกชิ้นแรกเป็น Long Garden Long Garden นี่ช่วยอะไรคะ เป็นเหมือนกางเกงชั้นในที่ ขายาวนั่นเองนั่นเองนี่นะคะเห็นไหมคะเพราะว่ากางเกงในทั่วไปมันจะเป็นสั้นๆใช่ไหมเป็นเหมือน bikini line ตรงนี้ระหว่างตรงนี้เป็นขอบนะคะเวลาที่เราใส่นะคะมันจะกดจิกตรงร่องตรงนี้กับตรงนี้ก็จะดำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นกางเกงในขายาวนะคะแล้วก็มีการออกแบบตรงนี้ที่ทำให้ไม่กดจิกก็คือ เนี่ยค่ะตรงร่องขาตรงนี้ นะคะระบายอากาศแล้วก็ไม่กดจิกแล้วใส่เป็นขายาวทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้นสองตรงนี้ออกแบบเป็นผ้าหนา ผ้าหนาคืออะไรไม่อนุญาตให้ไขมันอยู่แต่ส่วนตรงนี้เป็นผ้าบาง นะคะมันจะโยกย้ายไขมันกับขับเคลื่อนแก๊สกับน้ำในร่างกายไปอยู่ตรงจุดนะคะแล้วก็ตรงด้านหลังนะคะเป็นกระเป๋าสำหรับเก็บก้นตรงนี้ออกแบบเป็นผ้าบางเช่นเดียวกันนะคะนี่ ออกแบบเป็นผ้าบางเห็นไหมคะ นะคะเป้าเป็นตาข่ายระบายอากาศนะคะไม่เก็บกลิ่นไม่อับชื้น บางมากนะคะเป็นตาข่ายหกเหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องความอับชื้นเชื้อรานะคะหมดปัญหาเวลาใช้ตัวนี้ไม่ต้องใส่กางเกงในค่ะตัวนี้เป็นกางเกงในของเราแล้วนะคะแล้วขอบขานะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้จากฝรั่งเศสนะคะลูกไม้เลเวอเรสต์สังเกตว่ามันจะมีผ้าหนาผ้าบางถ้าเรามองดูจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเห็นไหมคะ ผ้าหนาผ้าบางไม่เท่ากัน ตรงผ้าหนาก็คือไม่อนุญาตให้ไขมันอยู่ส่วนผ้าบางนี่อนุญาตให้ไขมันอยู่นะคะก็คือ ดึงอ่าเขาเรียกว่าอุ้มพุงพยุงมดลูกเวลาใส่ก็ใส่ช้อนขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงมาให้ถึงใต้ใต้ราวนมของเราตรงนี้นะคะ นะเรามาดูต่อไปนะคะตัวต่อไปเป็นตัว support suit นะคะเป็นตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนชุดว่ายน้ำเลยใช่ไหมคะอ๋ออันนี้ก็คือเป็นตัว support suit ออกแบบมาเป็น เห็นไหมคะ มีสามเส้นข้างหลัง ตรงนี้นะคะ เป็นตัวนวดไขสันหลังช่วยสร้างเลือดนั่นเองนะคะ เพราะกระตุ้นนวดไขสันหลังทำให้สร้างเม็ดเลือด แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ เป็นตัวไขว้เหมือนตะเบงนานตรงนี้นะ เป็นตัว X ช่วยอะไรคะ ดึงดามดัดจัดกระดูก บางคนเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ เวลานั่งทำงานจะรู้สึกว่าเราจะค่อมใช่ไหมคะ พอเราจะสบาย ชุดนี้ก็จะใส่แล้วดึงปุ๊บเราก็ดัดออกนะคะ เพื่อจะช่วยทำให้หลังเราตรงขึ้นออฟฟิศซินโดรมปวดหลังกระดูกทับเส้นผังผืด ตัวนี้ช่วยได้นะคะ แล้วจะมีตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นที่เวิ้งว้างด้านหน้าช่วยอะไรคะ อันนี้ก็คือเวลาใส่เราใส่ไว้ใต้ราวอกตรงนี้นะคะ ใต้ราวอกไม่ต้องยกขึ้นมาถึงหน้าอกนะคะ ใส่ไว้ใต้ราวอกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่บราทับข้างนอกอีกที เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกแบบมาทำงานควบคู่กับตัว long girdle เมื่อกี้ก็คือเป็นผ้าหนานะคะ ไม่อนุญาตให้ไขมันอยู่ออกแบบเป็นตัว V ไล่ไขมันตรงบริเวณนี้ไปจนถึงการทำงานควบคู่กับกางเกง long girdle ตัวนี้เห็นไหมคะ เป็นตัว V เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวกางเกง long girdle กับตัว support suit นี่ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ ว่ามันจะมีลักษณะของตัวหนาตรงนี้ใช้ไล่แหนมนะคะ แหนมตรงใต้จักรแล้ตรงนี้ค่ะ ที่เรามีปิ้นปิ้นออกมาหรือด้านหลังตรงบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ นวดต่อมน้ำเหลืองแล้วก็นวดแหนมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะยุบลงไปนะคะ แล้วก็จะมีตัวตรงนี้ทำกระเป๋าให้อ่าเขาเรียกว่า ตรงเป็นข้างล่างนะคะ เป็นตรงก้นนะคะทำงานช่วยยกยกกระชับก้น ใครอยากมีก้นใส่ถุงน่องกางเกงแล้วก็ใส่ตรงนี้ดึงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวก้นจะยกกระชับ และจะมีตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ผ้าหนาสำหรับยกยกกระชับก้นนะคะอ่าโอเคค่ะ อันนี้ช่วยระบบเลือดและตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัวบรามหัศจรรย์ของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะบรามหัศจรรย์ช่วยอะไรคะ บรามหัศจรรย์นี้เป็นบราที่มหัศจรรย์ตรงไหนทำไมเขาเรียกบรามหัศจรรย์ เพราะว่าถ้าใครอยากมีหน้าอกเล็ก กระชับก็ใช้ได้ ถ้าใครมีอยากมีหน้าอกใหญ่ ก็ใช้ได้ วิธีใช้ใช้ต่างกันสำหรับคนที่อยากมีหน้าอกใหญ่นะคะ ให้เลือกบราที่หลวมนิดนึง เพราะว่าถ้าบราที่หลวมนิดนึงเวลาเราสวมใส่เข้าไปนะคะ เราสามารถโกยค่ะ กอบโกยเข้ามาได้ กอบโกยเข้ามาไว้ กอบโกยบ่อยๆนะคะ หน้าอกก็จะมาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ แต่ถ้าใครอยากมีหน้าอกที่กระชับขึ้น เพราะบางคนใหญ่มาก แล้วก็อยากกระชับ ก็ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็เขย่าทุกวันเหมือนการออกกำลังกายทำให้ firm ค่ะ เพราะเส้นใยตัวนี้ทำด้วยไลก้ายืดหยุ่นได้ ห้าถึงเจ็ด เท่า แล้วก็ออกแบบมาเป็นไม่มีฟองน้ำเห็นไหมคะ พอไม่มีฟองน้ำก็ไม่ร้อนไม่อับชื้น ถ้าบาร์ทั่วๆไปจะมีฟองน้ำตรงนี้ ฟองน้ำนี่ทำให้เราร้อนค่ะ เวลาบางคนมีหน้าอกตรงนี้นะคะ เวลามีหน้าอกใส่ไปใส่มา อุ้ยทำไมใส่ไปหลายปีทำไมหน้าอกยิ่งเล็กลง เพราะว่าเวลาร้อนนะคะ เวลาร้อนเนี่ยก็เหมือนไขมันเขาโดนอ่าอุณหภูมิเหมือนเรามีกระทะร้อนๆนะคะ เจียวไขมันออกไปมันก็ไปเป็นแหนมเป็นอะไรนะคะ ก็หน้าอกก็หายไป แต่อันนี้ของเราออกแบบมาไม่มีฟองน้ำแล้วก็มีตัว โครงนะคะ ช่วยเก็บ เก็บ เก็บเนื้อ เนื้อไขมันนมของเราให้ยังอยู่สวยงามนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีตัว เขาเรียกว่า อ่า เห็นไหมคะ เป็นแผ่นเลยค่ะ อันนี้นวด นวดตรงนี้เลยค่ะ ตรงแหนม ตรงอะไรเนื้อที่เป็นใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ จักระแลปิ้นเป็นนมที่สามใต้จักระแลตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปเรื่อยๆบ่อยๆนะคะ มันจะหายใจเข้าหายใจออก มันจะนวดบีบคลาย นวดบีบคลายแบบนี้นะคะ จึงทำให้ ตรงนี้ค่ะ นมที่สามของเราหายไป แล้วก็โกยกลับมาเป็นหน้าอกของเรานั่นเอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ เป็นบรามหัศจรรย์นะคะ ผลิตภัณฑ์ก็เป็นสามชิ้นสามมิติอย่างที่บอกก็คือมีตัว Long Garden ตัวนี้ใส่คู่กับอ่ะ support suit ใส่คู่กับ Long Garden ตัวนี้นะคะ ชิ้นที่สามก็คือบรามหัศจรรย์นะคะ นี่ค่ะ อืม วันนี้นะคะ Lily Bouquet ยี่สิบเอ็ด นะคะ Eon Clear Arm Lift แต่ตัว Arm Lift จะเป็นแขนยาวจะเป็นเหมือนตัวนี้แต่เป็นแขนยาว เดี๋ยวไว้วันหลังเรา มาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ จบการบรรยายเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ